ดูตัวอย่างนะ อย่างเช่นตรงนี้เป็นกล่องข้อความกล่องข้อความธรรมดา นี่คือข้อความที่ใส่เห็นไหมครับ เป็นข้อความพิมพ์ลงไป ตรงนี้เป็นเนื้อหาที่เอามาจาก Garfield History จริงๆนะครับ ประเด็นคือทำไมต้องทำเป็นวงกลม ทำไมต้องทำขอบให้มน เพราะวัตถุที่ใช้อยู่ทั้งหมดเป็นสี่เหลี่ยมเป็นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ พอเราทำวงกลมปุ๊บมันก็จะเกิดความน่าสนใจก็คืออะไรที่มันแตกต่างจาก environment เนี่ยก็คือเรียกอะไรนะ สิ่งแวดล้อมอ่ะ สิ่งแวดล้อมมันเป็นสี่เหลี่ยมซะ เราอยากให้อะไรมันเด่น อยากให้ข้อความเด่นเราทำให้เป็นวงกลม อย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับ ก็คือเป็นเทคนิคการใช้เรื่องของ Object ต่างๆ ที่อยู่ใน Photoshop ทั้งนั้นขอโทษ PowerPoint ทั้งนั้นนะครับ นักเรียนไม่จำเป็นต้องใช้ Photoshop เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เอารูปภาพมาเรียงซ้อนๆซ้อนๆกัน แค่นี้ออกแบบใน PowerPoint เสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อ ก็ เอามาใส่ไว้ในCaptivate เริ่มต้นเปิดโปรแกรม Captivate ขึ้นมานะครับ พอ install เสร็จแล้วเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ
เอามาทั้งไฟล์เลยอาจารย์
อันนี้นะครับ Macromedia Captivate มันจะเป็นคนละตัวกับอันเก่า อันเก่ามันจะอยู่ค่าย Adobe จำได้ใช่ป่ะ มันจะเป็น Adobe Captivate แต่อันเก่า อันเนี้ย อันตัวใหม่เนี่ยนะครับ อันตัวใหม่แต่เวอร์ชันเก่า มันจะเป็น Macromedia อยู่นะครับ เราก็คลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเริ่มต้น เลือก Record or Create New นะครับ พอเลือกเสร็จแล้วงานที่เราจะทำให้อยู่ในโหมด Create Other Movie Type นะครับ แล้วเลือกเป็น Blank Movie นะครับ เลือก Blank Movie เสร็จกดโอเค เสร็จแล้วโปรแกรมจะให้เราตั้งขนาดของงาน ขนาดของงานเนี่ยผมให้เป็นค่ามาตรฐานเบื้องต้นก่อนก็คือ 800 คูณด้วย 600 ก็คือกว้าง 800 นะครับ สูง 600 เข้าใจไหมครับ โอเค เสร็จแล้วกดโอเค จะได้งานตัวนี้มา ดับเบิลคลิกที่งานนะครับ เสร็จแล้ว มาจัดเตรียม Object ที่จะใช้หรือ item ที่จะใช้ วัตถุที่จะใช้นะครับนักเรียนดูนะ จากต้นแบบงานที่เรา เห็นตรงนี้นะครับ Object คืออะไร Object ก็คือรูปภาพที่อยู่ในนี้ ซึ่งผมบอกแล้วว่าวิชามัลติมีเดีย ตอนนี้เรากำลังจะเอา media เข้ามาใช้ เบื้องต้น media ตรงนี้นักเรียนเห็น media อะไรบ้าง หนึ่งก็คือ รูปภาพ 2 ข้อความ ถูกไหมครับ มีแค่รูปภาพกับข้อความเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเราจะเอามันเข้ามาได้ยังไง เราออกแบบไว้ที่ไหน PowerPoint นะครับ เราก็ทำให้มันกลายเป็นรูปภาพซะให้หมด ถึงแม้ว่ามันจะเป็นข้อความก็ตาม ข้อความถ้าเราเอามาทำเป็นรูปภาพแล้วเราถือว่าเป็นรูปภาพหรือข้อความ
ข้อความ
การสื่อความหมายถือเป็นข้อความ แต่ Object ถือเป็น
รูปภาพ
รูปภาพเข้าใจนะครับตรงนี้ แต่เวลาประเมิน เวลาผมประเมิน ผมประเมินว่ามันคือข้อความ เข้าใจนะ ผมประเมินว่ามันคือข้อความ เพราะว่าเรายึดหลักการสื่อสาร มันสื่อสารของข้อความถูกไหมครับ แต่ Object ไฟล์ของมันเป็นอะไรรูปภาพนะครับอ่ะ วิธีง่ายๆนะครับ ใช้ 2 โปรแกรม โปรแกรมแรกคือ PowerPoint โปรแกรมที่ 2 นักเรียนเปิด Paint ขึ้นมา รู้จัก Paint ไหม นะครับ เปิด Paint ขึ้นมา เสร็จแล้วไปที่ PowerPoint ปรับให้เป็น Full Screen นะครับ เสร็จแล้วใช้คำสั่ง Print Screen พอ Print Screen ปุ๊บ สิ่งที่ได้คือ Image หนึ่งรูปที่อยู่ใน clipboard ใช่ไหมครับ เรากดออกมาจาก PowerPoint นะครับ แล้วเอาไปวาง ไว้ใน Paint ไฟล์ตัวนี้เราจะกำหนดให้เป็น background background คืออะไร พื้นหลังนะครับ เราก็ save save as นะครับ ตั้งชื่อ ตอนนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพจ1สมมุติผมเปลี่ยนใหม่ห้องคุณคือห้องอะไรนะ6/5ผมใช้ขอโทษ6/6ผมใช้6-6 background ย่อ BG โอเคไหมครับ ตั้งชื่อไฟล์แบบนี้นะครับ สังเกตนะครับ ผมใช้ file type เป็น PNG ไม่ได้ใช้ JPG สาเหตุเพราะว่า PNG จะให้ความละเอียดของภาพดีกว่า อันที่ 2 ภาพเวลาขยายจะไม่แตกนะครับ format ภาพจะไม่เหมือนกัน เสร็จแล้วกด save นะครับ เสร็จแล้วอันที่ 2 เราก็คลิกไปที่สไลด์ต่อไป สไลด์ต่อไปเลือกอะไร History ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ขยาย ขยายนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อ Print Screen นะครับ กด Print Screen ออกมาเสร็จไปที่ Paint นะครับ แล้วก็ วาง วางเสร็จแล้ว Save as Save as ตั้งชื่อว่าอะไร6/6อันนี้เป็นหน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่ 2 แต่จริงๆเราตั้ง 1 ได้ไหม เพราะมันมีbackground ไปแล้วใช่ไหมเราจะได้ไม่งงแล้วก็เพจ1 6/6เพจ1นะครับ แล้วก็กด save เสร็จแล้วทำต่อ หน้าสุดท้ายนะครับ